สวัสดีครับมาพบกับผมแอดมินเสือแห่งเพจ Patjuttung นะครับ คือ จริงๆ อยากจะเริ่มประเดิมคลิปด้วยการที่อธิบายเกี่ยวกับเรื่องของวัตถุมงคลว่าที่จริงแล้ว นอกจากการเป็นที่ระลึกแล้วเนี่ยการที่เขาสร้างวัตถุมงคลขึ้นมานะครับ เป็นการสร้างสิ่งที่เรียกว่าเป็นของเพื่อในความเชื่อว่าสามารถที่จะรักษาหรือ save หรือป้องกันตัวเองได้นะครับ หรือว่าเสริมตัวเองได้ ก็เป็นลักษณะของความคิดทางไสยศาสตร์เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ดังนั้นในเรื่องของวัตถุมงคลที่มีอยู่นะครับใดๆก็ตาม ตัวของวัตถุมงคลที่มีนะครับ ถ้าอ้างอิงพุทธศาสนา ถูกครับ เราก็จะพบว่าวัตถุมงคลนั้น แต่ละสำนักแต่ละสายจะมีความเชื่อที่แตกต่างกันออกไป ไม่เหมือนกันครับทุกคนนะฮะแต่ความจริงแล้วถ้าเราลองคิดดีๆ ฝั่งของสายของผมเองนะครับ ก็มีความเชื่อในกลุ่มของผมเอง ในสายของผมเอง ในวิชาของผมเองก็คือว่า วัตถุมงคลนั้นจะมีพลังอยู่ 3 อย่างประกอบรวมกัน 1 กระแสปราณ เช่นปราณที่เกี่ยวกับเรื่องของวัตถุมงคลอย่างฮวงจุ้ยอย่างอะไรเงี้ยกระแสปราณเนี่ยลักษณะเดียวกับฮวงจุ้ยเลย คือไม่จำเป็นจะต้องปลูกเสกแต่กลับไปวางไว้ที่ที่นั้นปุ๊บเกิดมีพลังงานมีผลขึ้นมา 2 เป็นเรื่องของปราณหรือกระแสบางอย่างบนโลกหรือชี่บนโลกที่ทำให้เกิดอานุภาพขึ้นนะครับ ถ้าทำถูกจุดวางถูกองศาแม้ไม่เสกไม่ต้องทำอะไรก็มีผลประมาณนี้แหละฮะสองเรื่องของการเสกกระแสจิตหรือคาถาอาคมแรงมนต์ในการเสกเข้าไปในวัตถุมงคลนะครับ แล้วก็สามนี่คือเรื่องของสื่อยานวัตถุมงคลบางชิ้นไม่มีสื่อยาน ถึงแม้เสกแรงแต่ก็ไม่มีสื่อยาน บางชิ้นก็มีสื่อยานขึ้นมาเพื่อทำการเป็นสัญลักษณ์แทนว่าวัตถุมงคลชิ้นนี้เป็นตัวแทนของเทพหรือครูสายนั้น เช่นกันครับตัวของวัตถุมงคลเนี่ยฮะมีหลายแนวหลายสายอย่างตัวปราณมีพลังงานเกี่ยวข้องอยู่ 3 สาย ตัวปราณเนี่ยไม่สามารถที่จะลุกกรอบอะคริลิกหรือของที่ไม่มาจากธรรมชาติ ได้ออกมาไม่ค่อยได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นพุทธคุณเป็นอานุภาพอำนาจจิตอำนาจมนต์ในการปลุกเสกวัตถุมงคล มักจะออกได้ พุทธคุณอำนาจจิต แรงมนต์คาถาคมสามารถทะลุกรอบทะลุทุกอย่างได้ ดังนั้นจะมีความเชื่ออยู่ 2 แบบคนคือฉันต้องเลี่ยมกรอบนะว่าพุทธคุณผ่านได้ อีกฝั่งนึงก็บอกไม่ได้เดี๋ยวออกไม่ได้กระแสออกไม่ได้ ที่จริงคือทุกคนมองเห็นกันถูกทุกคนครับ แต่มองในกระแสคนละมุม ตัวของวัตถุมงคลที่เป็นปราณนั้นเปรียบเหมือนแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่เนี่ยเหมือนดูมือถือก็ได้ มือถือเนี่ยเหมือนแบตเตอรี่ แบตเตอรี่เนี่ยจะต้องมีพลังงานมากพอนะครับ ตัวการเสกเนี่ยเหมือนกับมีโปรแกรมหรือเป็นอัลกอริทึมหรือประมาณว่าเป็นระบบการจัดการในมือถือนะครับ เป็นระบบ Android ระบบ iPhone ระบบอะไรก็ตาม iOS ก็อะไรก็ตาม เพื่อที่จะควบคุม การใช้พลังงานในแบตเตอรี่เพื่อทำการให้เกิดผลสิ่งนั้นๆ ส่วนสื่อยานเหมือนถูกจูนขึ้นสัญญาณไว้สำหรับการโทรติดต่อ กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหล่านั้น แรงครูเหล่านั้นเพื่อให้มาช่วยนะครับ ของบางอย่างเสกอาจจะเบาอาจจะอ่อน แต่แรงครูแรงญาณสื่อถึงสูง จึงสามารถบอกกล่าวสื่อถึงเทวดาหรือครูบาอาจารย์ได้นะครับ แล้วก็ท่านก็มาหา แต่ถ้าเกิดว่าวัตถุมงคลที่เสกมาไม่มากพอนะครับ ก็จะส่งบางอย่างไม่สามารถที่จะส่งพลังงานไปกระตุ้นได้เช่นกัน 2 ในเรื่องของวัตถุมงคลเนี่ยยิ่งเสกเยอะเข้าพิธีเยอะ คาถาคมยิ่งดียิ่งเยอะยิ่งดีครับ แต่ปราณในเกจิบางที่หลายๆรูปจะตีกัน บางท่านอาจจะเล่นกสิณไฟบางท่านอาจจะเล่นกสิณน้ำบางท่านอาจจะเล่นกสิณดินบางท่านอาจจะเล่นกสิณลมตีกันอยู่ข้างในนั้นนะครับทำให้เกิดกระแสเรื่องปัญหาเรื่องของธาตุ ทำให้วัตถุมงคลที่เสกในพิธีพุทธาภิเษกหมู่มักจะ พบเจอเรื่องของกระแสปราณกระแสธาตุที่ค่อนข้างจะเห็นชัดเจนและไว กับการพุทธาภิเษกเดี่ยวก็คือเสกเดี่ยวปลุกเอกคนเดียวนะครับหรือปลุกเอกกันไม่กี่คนหรือไล่ตามลำดับเกจิในการปลุกเสกจะพบว่ามักจะมีผลค่อนข้างชัดเจนเรียกว่าถ้าใครมีสัมผัสทางจิตหรือว่าเซนส์บางอย่างจับปุ๊บแล้วรู้เลยขนลุกวาบเลย นั่นหมายความว่าเขามีพลังงานทางจิตหรือพลังปราณนะครับพลังงานทางจิตที่ไปควบคุมพลังปราณ ที่เป็นแบตเตอรี่เนี่ยให้เกิดส่งผลแรง อันนี้เป็นเรื่องของความเป็นเคล็ดของสายผมนะครับซึ่งสายอื่นอาจจะไม่มีเห็นความคิดแบบนี้แต่สายผมเองผมมีความคิดแบบนี้ขึ้นมาแล้วรู้ได้ว่าอ๋อที่จริงแล้วเราเล่นกันเนี่ยเราต้องการให้ผลในวัตถุมงคลเนี่ย เรา ไปเจาะกลุ่มผิดเพราะคนบางทีจะเอาเสกเยอะๆๆนึงเนี่ยความจริง ขอให้เสกพอประมาณแต่ปราณแรงๆจะดีเพราะอย่างเช่นบางคนเนี่ยไปหาหินสีพลอยเสก หินสีธรรมดา อเมทิสลาพิสลาซูรี่ โรสควอตอะไรก็ตามหรือแม้กระทั่งไหมเงินไหมทองที่ไม่ได้เสกนะแม้แต่โป่งขามก็ตามไม่ได้เสก แต่เอามาชำระมาล้างเรียบร้อยคือปราณเข้าข้างในเขาดีพอใช้เสร็จปั๊บเกิดปังเกิดโชคดีเกิดมีโชคมีลาภขึ้นมาอย่างเงี้ยครับทั้งที่ไม่ได้เสกนะ นั่นหมายความว่าปราณที่อยู่ข้างในเขาดี เขาถึงทำงาน ถ้าเอาไปเสกเพิ่มก็จะดียิ่งขึ้นแต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้นำไปเสกนำไปเหมือนกับว่า ใช้งานไปเรื่อยๆปราณจะค่อยๆคลายตัวไปจนหมด การเสกปลุกเสกที่ดีและแรงจะมีวิธีวิชาบางอย่างอย่างเช่นวิชาเล่นธาตุ คาถาธาตุวิชาธาตุต่างๆเพื่อตรึงให้พลังงานทางจิต ที่ใช้ในการเล่นธาตุแรงมนต์คาถาคมในการเล่นธาตุดึงเอากระแสปราณธาตุดินน้ำลมไฟมาประชุมกันเมื่อลด หรือไม่สมดุลเช่นพอถูกใช้งานไปปุ๊บ ลดระดับปุ๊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 บมาแล้วปราณลดระดับมาแล้ว ก็มีพลังมนต์คาถาทางฝั่งนี้นะครับ เป็นวิชาเล่นธาตุเนี่ยดึงกระแสปราณจากสิ่งที่อยู่รอบข้างเข้ามาสะสมให้วัตถุมงคลที่เสกดี จะมีปราณธาตุลดไม่เกิน 50% แล้วก็จะดึงกระแสกลับขึ้นมา แต่ถ้าเกิดว่าวัตถุมงคลที่เสกมาไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ หรือมีปัญหามักจะเกิดเรื่อง เกิดจะรุดวูบวูบวูบจนหมด แล้วการที่จะดึงกระแสปราณกลับมาจากธรรมชาติได้ การสะสมค่อนข้างใช้เวลานาน เพราะว่ามนุษย์เราบางทีอาจจะเป็นการดึงกระแสปราณจากของไปเยอะจนกระทั่งเขาแบงค์เลย พลังงานของเขาแบงค์เลย จนข้างในเขาใช้งานไม่ได้นะครับ อาจจะต้องมีการชำระใหม่ไปล้างใหม่ไปอะไรใหม่แบบนี้เป็นต้นนะครับ นี่คือแนวคิดพื้นฐานของฝั่งเคล็ดวิชาดูวัตถุมงคลของฝั่งผม ฝั่งสายเพลาจตังผมเลย เพราะว่าเป็นการมองในมุมขององค์รวมนะครับ จะไม่ได้มองในมุมของแต่ละคนแต่ละฝ่ายบุคคลว่าจะต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้แต่เรามองในมุมขององค์รวมเราจะพบว่าอ๋อที่จริงแล้วสิ่งที่ทุกคนเห็นก็คือถูกแล้วนั่นแหละ แต่แปลว่ามองคนละมุมเท่านั้นเอง โอเคนะครับ เดี๋ยวต่อ EP หน้าว่าปราณเป็นยังไงกันแน่ เพื่อเจาะลึกรายละเอียดเรื่องปราณ หรือว่าการเสกการกระแสจิตการเล่นผังผังวงจรยันต์วงจรธาตุวงจรลงคาถาอาคม หรือกระทั่งการสื่อยานเชิญญาณเป็นยังไงนะครับ EP หน้ามาแน่นอน ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ